สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยติดตามนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับแอดลง คิว อาร์ Code ไว้ในช่องชุมชนนะครับก็สามารถนะครับเพิ่มเพื่อนทักเข้ามานะครับพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มฟรีนะครับพี่ๆก็ในกลุ่มมันก็จะมีหลากหลายแนวทางเนาะที่ผมไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับพี่ๆหลายๆหุ้นหลายๆแนวทางนะครับก็เข้าไปรับชมดูก่อนได้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ เช้าวันจันทร์นะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับผมให้ไปที่เลขสามกับเลขสี่ รูดไปที่เลขสามนะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สามตัวสี่สามหนึ่ง สามห้าแล้วก็สี่หนึ่งนะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่าย ให้ไปที่ศูนย์ กับเก้านะครับรูดไปที่ เลขเก้านะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สามตัวนะครับศูนย์เก้า สี่นะครับ วันนี้นะครับพี่ๆเนาะก็ เมื่อคืนวันพระนะครับเมื่อคืนนี้ได้จุดธูปขอ พรเนาะแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับท่านใดที่ชื่นชอบใน เลขธูปนะครับพี่ๆวันนี้ วันนี้เดี๋ยวจะลงให้นะครับ สำหรับแนวทางเลขธูปลาวพัฒนานะครับ นะครับผมแนวทางนะครับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับก็ตามนี้เลยนะครับตัวเน้นตัวเจาะนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีในตัวเน้นตัวเจาะนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ